สวัสดีค่ะ เพิร์ธ วีรีณฐ์ศรานะคะ
ครับวันนี้กับ My Sassy Princess เนาะเรารับบทเป็นใครอยู่ในเรื่องไหนครับ
อ่าก็ My Sassy Princess นะคะ เจ้าหญิง สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็คือเพิร์ธเนี่ยอยู่ในเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่อง Snow White ค่ะ ในเรื่องเนี่ยรับบทก็คือตัวละครชื่อว่าบิวตี้คือ character ในเรื่องเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเป็นสาวแบบออกแนวหวานๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเรียบร้อย แต่ว่าก็แอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้ค่ะ อย่างที่เพิร์ธบอกว่าเหมือนกับว่า คือ character เนี่ยค่อนข้างแบบมีบทบาทดีมากๆ เพราะว่าเพิร์ธอะยังไม่เคยเล่นอะไรประมาณนี้เท่าไหร่ค่ะ ก็
ครับ
ตื่นเต้นค่ะถือว่าเป็นบทที่แบบค่อนข้างท้าทาย แล้วก็ตั้งแต่อ่านบทแล้วค่ะแบบเราเราทำการบ้านเนาะแบบพอทำการบ้านรู้สึกว่าเอ้ยแบบตัวละครเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะว่าด้วยความที่มันจะเห็นมิติค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกว่าแบบทางด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดีในแบบแง่ของแบบชีวิตจริงเนาะแง่ความเป็นคนแบบเฮ้ยแบบคนเรามันมีมุมไหนบ้างค่ะที่จะแสดงออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีความแบบที่แฝงๆเนี่ยอาจจะมีร้ายอะไรบ้างไหมเอ่ย
ก็ยังต้องอุบอิบไว้ก่อนจะได้ทุกคนได้ติดตามดูกันค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะว่าตัวบิวตี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเขาแบบคิดยังไงมีเหตุผลอะไรสำหรับการกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วโดยเนื้อหานี่มันมีความต่อเนื่องกันทั้งสามตอนไหมครับหรือว่าเป็นแยกแยกส่วนกัน
แยกเรื่องกันไปเลยไหมครับ
อ่านางเอกสามคนนะคะก็จะมีความเชื่อมแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ถึงกับแยกแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่ารวมกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในส่วนตัวละครอย่างเราจะแบบอาจจะมีโผล่เรื่องอื่นบ้างไหมครับในสามเรื่องอีกสองเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
หมายถึงอะไรนะคะ
อาจจะมีแบบแวบๆในอีกสองเรื่องไหมอะไรเงี้ย
มีค่ะมีแล้วก็จะไปแวบๆแบบเพราะว่าแบบมันจะมีจุดเชื่อมของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแวบบ้างเพื่อแบบว่าเป็นการแบบเชื่อมเรื่องให้มันต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆโดยโดยอาชีพในเรื่องคือเราเป็น beauty blogger ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะในเรื่องก็จะเป็นแบบว่าสายรีวิวสาย beauty blogger อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆเราถนัดอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าเราต้องฝึกฝนอะไรอีกเปล่า
จริงๆก็ไม่ได้เชิงว่าถนัดมากค่ะด้วยความที่แบบว่าใน character เนี่ยมันจะมีความค่อนข้างแบบเป็นผู้หญิงเรียบร้อยพอสมควรเป็นผู้หญิงว่าแบบ keep look หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีบางช่วงที่แบบว่าดูไม่ค่อยใช่ตัวเองเท่าไรก็จะต้องทำการบ้านเพิ่มเติมค่ะ
เรียกว่าตัวเราเป็นดารารุ่นใหม่จริงๆเพราะว่าเราก็เคยรับบทเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนแล้วเนาะ
อืม
ใช่ค่ะในเรื่องสามหนุ่มสาม
แต่เรื่องสามสามมุมตอนนี้
ใช่
ตอนนี้
ก็เอ่ออาจจะว่าอันนั้นเนี่ยจะออกแนวยูทูบเบอร์จะอาจอาจแนวออกแนวร่าเริงมากกว่านี้ค่ะอันนี้จะมีความแบบว่าดูแบบหวานขึ้นดูแบบว่าผู้หญิงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โตขึ้นได้ไหมครับกับเรื่องก่อน
ไม่ไม่เชิงค่ะแต่ว่าก็จะมีบางมุมที่แบบความคิดอะไรบางอย่างก็จะมีความโตขึ้นกว่าเรื่องก่อนๆ
ๆครับแล้วกับที่เราเคยเล่นซีรีส์วายมาทำให้แฟนคลับต่างชาติรู้จักเราเยอะยังมีคุยคุยกันบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็มีบ้างค่ะแต่ด้วยความที่ตั้งแต่เราติดโควิดเนาะก็แบบว่ายังไม่ค่อยแบบมีงานอิเวนต์อะไรอย่างงี้เท่าไรค่ะก็ยังไม่ค่อยได้มาเจอแฟนคลับเท่าไรแต่ก็จะแบบมีทาง ดี เอ็ม หรือว่าแบบแฟนคลับต่างประเทศแล้วก็แบบทางคนไทยด้วยค่ะที่ยัง follow ให้กำลังใจตลอด
ครับผมก็ได้ฝึกภาษาไปเนาะ
ฝึกภาษาเหรอคะก็มีบ้างค่ะนิดๆหน่อยๆไว้แบบคุยกับแฟนต่างชาตินิดหนึ่งค่ะ
นอกจากนี้เดี๋ยวมีเรื่องอะไรออกมาอีกบ้างครับ
ตอนนี้ก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็จะมีละครค่ะเป็นละครทาง ช่องวันนะคะ เป็นละครชื่อเรื่องว่าเจ้าสาวมีอยู่จริงค่ะกำลังถ่ายทำแล้วก็กำลังเข้มข้นมากๆเลยค่ะส่วนตอนนี้ก็จะซีรีส์ที่กำลัง on อยู่ก็จะมีกลรักรุ่นพี่นะคะ ใช่กลรักรุ่นพี่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่คนรุ่นพี่ด้วย
แล้วแล้วก็จะมีแอบไปแบบว่าปรากฏตัวนิดนึงในวาวไฟค่ะ
ครับผมนอกจากนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังเรียนอยู่ด้วยนะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังเรียนกำลังใกล้จะเปิดเทอมแล้วค่ะ
อ๋อที่ไหนนะครับคณะอะไร
เอ่อมธรรมศาสตร์ค่ะคณะนวัตกรรม
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียนไม่ได้ออนไลน์แล้วเนาะ
ใช่ ตอนปีหนึ่งก็คือเป็นออนไลน์ตลอดเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ไปที่มอเท่าไหร่แต่ว่าปีสองเนี่ยค่ะ ก็เริ่มต้องไปเรียน onsite แล้วค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นในการแบบทั้งทำงานแล้วก็เรียนด้วยแต่แบบแล้วก็โควิดก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
แบบว่าเราทั้งเรียนทั้งทำงานต้องเจอผู้คนเยอะเราระวังตัวโควิดยังไงบ้างเรื่องโควิด
อ๋อ ก็ไม่ถึงกับว่าแบบระวังจนเรารู้สึกแบบว่าเกร็งในการใช้ชีวิตเนาะเราก็ยังเหมือนกับว่าป้องกันตัวเองจากแบบเหมือนกับว่าไม่ทำให้คนอื่นแบบว่าเดือดร้อนหรือว่าเราก็ป้องกันตัวเองจากทั้งคนอื่นแล้วก็ให้คนอื่นแบบว่าแบบเหมือนเว้นระยะห่างกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับว่ากดดันตัวเองจนแบบว่าเราแบบเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังรักษาความปลอดภัยให้ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยค่ะ
ถือว่าเรียนหนักไหมเรียนหนักไหม
เรียนหนักไหมคะก็ไม่ถึงกับหนักมากแต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะด้วยความที่เราทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างที่แบบว่าเราก็ต้องแบบ manage เวลาให้มันแบบพอดีกันแล้วก็สามารถทำทุกอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับนี่ใกล้วันแม่แล้วครับอยากให้พูดอะไรเกี่ยวกับวันแม่หน่อยหรือปีนี้จะอยู่กับแม่พาแม่ไปไหนไหมเอ่ย
ปีนี้เหรอคะก็อาจจะต้องมีแบบ moment กุ๊กกิ๊กกับแม่นิดนึงค่ะด้วยความที่แบบปกติเพิร์ธแบบค่อนข้างสนิทกับแม่มากๆอะไรเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกันก็จะหาเวลาให้การกินพากันไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ตลอดค่ะก็อาจจะพาคุณแม่ไปทานข้าวแล้วก็พาแบบว่าเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆค่ะ
ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ับ